สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ แล้วก็มาถึงซีรีส์ที่เรามาทุกวันพระนะ Story of Love ค่ะ ขอต้อนรับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ ซีรีส์นี้ของเราเนี่ยคือไม่ต้องเลือกอะไรเลยแบบไม่ได้มีกองไพ่ให้เลือกเนาะ แล้วก็มันจะคล้ายๆ Collective หรือ Random ค่ะ คือ Energy เนี่ยถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปเนี้ยค่ะ ก็ลองเข้ามาฟังดูนะว่ามันตรงกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่า มันจะเป็นพลังงานของฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขา มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงเนาะ ลองฟังดูค่ะ บางครั้งอาจจะตรงทั้งหมดเลยก็ได้ ตรงบางส่วนหรือไม่ตรงเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงเลยเนี่ยเราฟังสนุกๆเป็น entertainment แบบนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่า energy ก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยดูลองไปดูคลิปเก่าๆก็ได้ แต่ละครั้งมันก็จะมี energy ที่ก็ต้องบอกว่าความรักมันมีความ variety มีความหลากหลายเนาะ ก็อาจจะตรงไม่ตรงอะไรเงี้ย ก็ลองเลือกชมได้ ไพ่วันนี้ที่เราจะใช้นะคะ พอดีเปิ้ลก็พยายามจะใช้ไพ่แบบ วนไปเรื่อยๆเนาะ คือจะไม่ซ้ำอะไรเงี้ย พยายามเนาะ ถ้าเรามีไพ่เยอะพอ The Good Karma Tarot นะคะ คือสำรับนี้เนาะ ก็เป็นพลังงานดีๆ เอาวันนี้วันพระเราก็เลยเออไหนลองเอา Good Karma ซิเป็นพลังงานความรักแบบเขาเรียกนะ กรรมดีๆเนาะมาใช้กัน อ่ะเรามาดูกัน พลังงานวันนี้นะ ต้องบอกงี้เลย คือเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ อ่า อาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว อืม จากไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ อ่ะ ฝั่งเราเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณมันเหมือนแบบ คุณเจอคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนโชคชะตานำพามาให้คุณเจอ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกว่าแบบ เหมือนคุณล็อกเป้าแล้วอะว่า เออ คนนี้คือใช่ อะไรเงี้ย แล้วมันเป็นหนึ่งถ้วยเห็นปะ คือแบบ เออ ล้นชอบมาก คิดถึงเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น อะไรเงี้ยเนาะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นนั่งเห็นปะ คุณทำอะไรคุณก็คิดถึงเขา ไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ ทำกิจกรรมใดๆก็ตาม คุณก็จะคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา อะไรเงี้ย คือคุณก็ค่อนข้างจะคลั่งรักเขามาก พอสมควรเลยจากไพ่ที่เห็นนะ แต่ถามว่าคุณทำอะไรมากไหม เปิ้ลก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเยอะจากไพ่ที่เห็นนะ คือด้วยความมี judgment อะเนาะ คือโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคนคนนี้ แล้วคุณก็ชอบเขามากเลย แต่เปิ้ลไม่รู้หรอกว่า ก่อนหน้าเนี้ยคุณอาจจะทำอะไรไปเยอะแล้วก็ได้ นึกออกปะ แล้วมันอาจจะไม่ได้คืบ หรือว่าอย่างที่บอกอะว่าเราไปเจอความสัมพันธ์ที่อาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้เราทำอะไรไม่ได้มาก สิ่งที่คุณทำคุณก็เลยเหมือนกับว่าคุณมีความหวังดีให้เขาเสมอนะ คือเปิ้ลคิดว่าเวลาเขาหันมาก็จะเจอคุณแบบว่ามีพลังงานที่แบบว่า enjoy หรือว่ารักเขา หรือว่าดูแล take care ห่วงใยเอาใจใส่ service เขาตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณก็อาจจะรู้ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม หรือมันอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก คุณก็เลยไม่ค่อย คือตอนนี้เปิ้ลรู้สึกว่าคุณน่ะเริ่มปลง เริ่มไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเยอะ เหมือนคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณเห็นปะ แต่ถามว่าคุณคิดถึงเขาตลอดเวลาไหม ก็อย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ คิดถึงตลอดเวลาทุกลมหายใจ คือเช้าสายบ่ายค่ำจะทำอะไร เออ กินข้าวหรือยังนะ นู่นนี่นั่น ก็คือจะคิดถึงเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณแบบมีความหวนถึงเขาได้ คุณก็จะคิดถึงเขาประมาณนี้ เออ ก็มีความ คลั่งรักเบาๆพอสมควร แล้วก็ยังมีความหวังอยู่นะ judgment เหมือนกับว่า เออ ก็เขามีแฟนแล้วมันจะทำยังไงได้ แต่เราก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็เลยอาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็แค่ แค่ส่งพลังดีๆให้กับเขาอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าเราไม่ไปก้าวล่วงอะไรเกินจนเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบมีคนอื่น หรือว่าเขามีคู่ของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ energy ฝั่งของเขาบ้าง เปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็มีความชอบคุณนะ เพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันไม่น่าจะใช่แค่แบบคุยกันแบบเพื่อนปกติ เพราะคุณก็มีความรักให้กับเขา แล้วเขาก็ ถามว่าเขา เขา เขาเรียกอะไรนะ เขาก็ เขา เนี่ยเขาก็เป็นเด็กถือถ้วย คุณมีหนึ่งถ้วยให้เขา เขามีเด็กถือถ้วย มันมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะ คือมันเป็นการเริ่มต้น คุณสองคนไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ อ่ะ เพิ่งรู้จักกัน หรือว่าเป็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็อยู่ๆมาชอบกันก็ได้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่ม อาจจะเพิ่งคุย เพิ่งคบ เพิ่งได้มาสานสัมพันธ์ในเชิงแบบว่ามุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วมันก็มีความแมทช์กันนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งถ้วยกับเด็กถือถ้วยใช่ไหม ถามว่าเขามีความรู้สึกดีให้คุณไหม เปิ้ลมั่นใจนะว่าเขามี ซึ่งคุณเองก็ตังหงิดตังหงิดแล้วก็รู้แหละ เหมือน เหมือน เหมือนเราก็รู้สึกว่า เออ เขาก็มีใจให้เรานะ แต่มันก็มีข้อจำกัดเนี่ย มันมีสิบถ้วยเนาะ คือเหมือนแบบ เออ เขาก็มีครอบครัวของเขาแล้ว เขาจะมาชอบเราได้หรอ หรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่สามารถก้าวข้ามสิ่งพวกนั้นไปได้นะ ซึ่งดีแล้วนะ เออ เปิ้ลก็บอกว่าดีแล้ว เหมือนกับว่า ถ้าคุณรู้ว่าเขามีแฟนมีคู่แล้ว เราไม่ไปยุ่งกับเขาโอเค แต่ถ้าคุณสงสัยว่าเขารู้สึกกับคุณไหม มีไพ่เจ็ดดาบด้วย เปิ้ลต้องบอกอย่างงี้รู้สึก ถ้าใครยังไม่รู้นะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณชอบใครบางคน แล้วคุณไม่รู้ว่าเขามีแฟน ไม่มีแฟน หรือว่ามีคู่ไม่มีคู่ หรือแต่งงานแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ค่อยๆดูไปนะ เป็นไปได้นะคะ ว่าคนคนนี้เขามี นะ แล้วเขาก็เหมือนแบบเนี่ย มันมีความอะไรที่คุณอาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าเขาอาจจะไม่บอกอะไรคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อะไรก็ตามที่เป็นสัญญาณให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปิดเผยเต็มที่ เป็นไปได้ให้คุณลองคิดเลยค่ะว่าเป็นไปได้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วเนาะ อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกดีให้คุณไง มันก็เลยห้ามใจยากที่จะให้เขาไม่มาคุยกับคุณอะไรเงี้ย แต่การคุยของเขากับคุณอ่ะ มันก็ทำให้รู้สึกดีมากอะไรเงี้ย แล้วแต่ แต่ถามว่าเขา ณ ตอนนี้เขาจะทำอะไรได้ไหม เปิ้ลก็คิดว่าเขาคงทำอะไรไม่ได้มากเนาะ และเขาก็เป็นคนแบบมีอีโก้ด้วยนะ มีความมั่นมั่น มั่นหน้ามั่นโหนกของตัวเองนะ มีไพ่หนึ่งดาบ คือถามว่าเขาก็ มีความมั่นใจในตัวเองอะ มีจุดยืนเป็นของตัวเองอะ ถามว่าถ้าคุณจะตัดเขาไป เขาจะมาง้อคุณไหม เปิ้ลก็คิดว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่ถ้าเกิดคุณเงียบคุณไม่คุยกับเขา ถามว่าเขาจะง้อไหม ก็อาจจะไม่ เพราะเขาก็ พยายามจะทำในสิ่งที่ถูกต้องก็แล้วกันเนาะ เออ เปิ้ลก็คิดว่าเป็นแบบนั้น แต่ถ้าถามแค่ความรู้สึกว่าเขามีใจให้คุณไหม เปิ้ลเห็นว่ามันมีก็แล้วกันนะ อะ แล้วยังไงต่อคุณจะทำยังไงอีก Temperance เออ มี Judgment และ Temperance ต่อนะ คุณพยายามหักห้ามใจค่ะ แปดดาบไม่ทักเขา เออ แล้วก็ก็ใช้ชีวิตของคุณไปอะดีมากเลยเปิ้ลรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนแบบคิดถึงเขาตลอดเวลาอย่างที่บอกใช่ไหมแล้วคุณก็เลยแบบเฮ้ยแบบจะทักดีไม่ทักดีเฮ้ยไม่ได้ไม่ดีไม่ควรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนมี Angel กับ Devil อยู่ในหัวคุณตลอดเวลาว่าเฮ้ยทักดีไม่ทักดีทักดีไม่ทักดีแล้วพยายามปิดกั้นใจตัวเองทั้ง Temperance ทั้งแปดดาบเลยนะเหมือนพยายามหักห้ามใจพยายามไม่ไปส่องเขาพยายามแบบทำในสิ่งที่ถูกต้องจะไม่ทำอะไรที่ไม่ดีแล้วพยายามใช้ชีวิตของตัวเองค่ะหรือว่าถ้าเกิดคุณคิดถึงเขาเนาะและเขาอยู่ในจังหวะที่เขาไม่ทักคุณก่อนอะคุณรู้สึกว่าเออ เราไม่ควรจะทำอะไรไปมากกว่านี้ละควรจะให้เขาทักมาหรืออะไรเงี้ยถ้าเขาอยากพัฒนากับเราจริงๆซึ่งมันก็เป็นความอึดอัดใจมากเพราะคุณคิดถึงเขาตลอดเวลาอย่างที่เปิ้ลบอกใช่ไหมแต่ว่าคุณพยายามจะไม่ไปทักเขาก่อนคุณหักห้ามใจแล้วคุณก็เหมือนพยายามใช้ชีวิตของคุณไปอะโสดสวยและรวยมากหล่อมากอะไรก็ไปคือภายนอกของคุณอะคนมาเห็นน่ะในโซเชียลมีเดียหรือเพื่อนฝูงเจอก็คงคิดว่าคุณ happy ดีแต่ในใจคุณเป็นแบบนี้คุณแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วคิดถึงจังเลยทำไมไม่ทักมาหรือว่าโอ้ยจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้เนาะเป็นแบบนั้นเลย ส่วนฝั่งเขาค่ะก็ทำงานหาเงินอะไรไปเนี่ยโอ้โหคิงเหรียญนี่ก็หา อือหือ Devil เขาก็คิดถึงคุณนะมันพันธนาการมากเลยอะเนี่ยเป็น Strength ด้วยคือไพ่ Strength ค่ะมันเป็นไพ่ Infinity อยู่แล้วเนาะคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบดึงดูดเขามากๆอืมมันคิดว่าความรักเนี่ยเป็นรักสามเส้าจริงๆแหละมันเหมือนแบบพอเขาคิดถึงคุณมากๆใช่ไหมเขาเสพติดคุณมากเขาก็คิดถึงคุณนะในขณะที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณคุณเป็นแปดดาบเขาเป็น Devil เลยนะคือรู้สึกโอ๊ยตายแล้วเนี่ยเอาโซ่มาพันตัวเองคือแบบโอ๊ยจะทำยังไงดีพอวิธีการที่เขาจะเหมือนแก้ปัญหาเนี่ยแทนที่เขาจะทักคุณนะคือไม่เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเป็นคนมีคู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมเขาก็จะไปโฟกัสที่การทำงานหาเงินไปค่ะภายนอกที่เขาแสดงมาคือเขาก็ทำงานแล้วก็หาเงินวนไปอ่ะเหมือนแบบพยายามทำงานเยอะๆทำงานเยอะๆแล้วก็ทำหาเงินหาเงินหาเงินแล้วภายนอกก็คือนิ่งๆคุณก็จะไม่รู้เลยว่าเขามีความรู้สึกแบบจะเป็นจะตายทุรนทุรายคิดถึงคุณอะไรเงี้ยมันไม่มีสิ่งนั้นทำให้คุณรู้เลยคุณไปส่องเขาในโซเชียลมีเดียคุณก็เห็นเขาก็เออเขาก็ใช้ชีวิตของเขาเนอะ happy ดีมีชีวิต routine รวยมั่นคงการงานดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้อะไรแล้วก็แบบมีเสน่ห์ในแบบของเขาอะไรเงี้ยคงไม่ได้มาสนใจอะไรคุณด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออที่เปิ้ลเห็นนะคุณก็เลยแบบยิ่งส่องยิ่งอึดอัดนะแบบเออฉันก็ทำอะไรไม่ได้ฉันก็ต้องใช้ชีวิตของเราไปอะไรอย่างงี้เนาะอะแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออะเขาจะทำอะไรไหมคะหรือความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง อืมเขาชอบคุณมากเลยนะเออเอาจริงๆคือภายนอกคุณอาจจะไม่รู้นะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมากเพราะว่า ความถูกต้องอะเนาะอืมอะแล้วไงต่อ หกดาบคุณก็เดินหน้ากับชีวิตค่ะ หนึ่งดาบคุณพยายามจะตัดเขาแล้วล่ะอืมแปดเหรียญอะทำงานเนี่ยคุณเป็นเก้าเหรียญแล้วคุณก็เป็นแปดเหรียญเห็นป่ะทำงานหาเงินอะไรของคุณไปพยายามเหมือนเขาเลยอะคือ energy ของคุณสองคนค่อนข้างเหมือนกันนะตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่บอกว่าคุณชอบเขามันก็เห็นว่าเขาชอบคุณในพลังงานที่ใกล้เคียงกันเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็พยายามจะตัดใจกับเขาเพราะคุณไม่อยากทำผิดเขาก็ไม่อยากทำผิด และพอเขาเหมือนคิดถึงคุณมากๆ เขาไปโฟกัสที่การงานการเงิน คุณก็ไปโฟกัสที่การงานการเงินเหมือนกัน ในช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ย คุณพยายามจะ move on เหมือนแบบ เออ มันคงเป็นไปไม่ได้แหละ เราก็ต้องชัดเจนกับตัวเองเนอะ คุณก็ต้องตัดหนึ่งดาบ คือคุณพยายามจะชัดเจน แล้วเนี่ยเห็นไหม คุณก็พยายามเดินหน้าไปถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากเนอะ การปีนผาปีนหน้าผาอะไรเงี้ย มันก็คงยากสำหรับคุณอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณก็ต้องทำเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้เนอะ แล้วก็ไปโฟกัสในการทำงานหาเงินค่ะ ทำงาน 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 หาเงิน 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 เพื่อคิดว่ามันจะช่วยฮีลคุณจากอาการบาดเจ็บจากความอกหัก หรือว่าต้อง move on อะไรแบบเนี้ย อืม ตอนนี้พลังงานของคุณสองคนก็ยังไม่เห็นว่าคุยกันเลยนะ เนี่ยเห็นปะ ตั้งแต่เราเปิดมาเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยนะ ห้าดาบ หนึ่งเหรียญ Strength เขาทนไม่ไหวค่ะ อืม เพราะรู้สึกว่าพอยิ่งเขาเห็นว่าคุณอะใช้ชีวิตของคุณได้ แล้วเขาก็ทำงานวนๆของเขาไปใช่ไหม สุดท้ายค่ะ เขาเหมือนแบบ เขาทำใจไม่ได้เนี่ยเห็นไหม เขาหันมามองแล้วเขาแบบเออมันไม่ได้อะ มัน มัน มันเสียใจ มันไม่ไหวอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาจะมาขอเริ่มต้นค่ะ อย่างน้อยเขาต้องทักมาแน่เลย หนึ่งเหรียญเนี่ย แล้วมี Strength กลับมาเมื่อกี้เราดูใต้สำรับมันเป็น Strength ใช่ปะ คือเขาอะ เขาจะต้องแบบ คือเขาคิดถึงมาก ไม่คิดว่าเขาจะต้องกลับมาพูดคุยกับคุณ อัศวินเหรียญค่ะ แต่ว่าไม่เร็วนะ ต้องบอกว่า energy หลังจากที่คุณไปทำงานหาเงินของคุณกับที่เขาทำงานหาเงินจนเขาทนไม่ได้แล้วเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์เพื่อมาคุยกับคุณเนี่ย มันใช้เวลานะ เปิ้ลคิดว่าเป็นเดือน หลายเดือนอะไรเงี้ย กว่าที่มันจะมีการกลับมาพูดคุยแบบนี้ ซึ่งการคุยของเขาก็ต้องบอกว่าด้วยความอีโก้หรือความฟอร์มของเขานะมันเป็นห้าดาบ มันไม่มีทางที่เขาจะกลับมาแล้วมาพูดว่าเออแบบคิดถึงมากเลยนู่นนี่นั่นไม่ เขาจะกลับมาเนียนๆมาคุยๆแบบว่าธุระปะปังเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้มาพูดตรงๆนะว่าขอเริ่มต้นแต่เหมือนแบบ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าคิดถึงแต่จะเป็นการเหมือนกลับมาเพื่อพูดคุยอ่ะมันเหมือนก่อนหน้านี้มันหายไป energy มันหายจากกันไปใช่ปะเขาก็เลยแบบเออมันไม่ไหวแล้วอะเขาแบบเขาต้องคุยกับคุณอะเออเขาก็เลยทักมาอะไรแบบนี้เนาะแต่การทักของเขาอะเปิ้ลก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการส่งข้อความไม่ได้เป็นการโทรมาก็ได้นะแต่จะเป็นการไปกดไลค์ไปดู story ไปอะไรที่ทำให้คุณรู้ว่าแบบเขามาดูคุณอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้นะเพราะมันเป็นหนึ่งเหรียญเนาะมันอาจจะไม่ได้ ชัดเจนอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วคุณจะทำยังไงต่อคะ Hermit เจ็ดถ้วยคุณจะสับสน <laughs> สองเหรียญ โอ้ยตายตายตายคุณจะสับสนค่ะขออภัยนะขอเลื่อนนิดนึงนะ ภาพหายอะคือแบบคุณก็จะไปคิดเฮ้ยทักกลับมานี่คืออะไรอะคือต้องการอะไรอะคือหายไปตั้งนานแล้วกลับมาคือแบบเฮ้ย คือแบบยังไงแล้วคุณก็วุ่นวุ่นวายใจค่ะทะเลาะกับตัวเองเฮ้ยวนไปวนมาวนไปวนมาว่าไงเพราะว่าคุณจะรู้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณ พยายาม move on จากเขาไปตลอดระยะเวลานานแค่ไหนก็ตามที่คุณไม่ได้คุยกับเขาแล้วคุณเอาเวลาไปโฟกัสทำงานหาเงินใช้ชีวิตกับตัวเองคุณไม่ได้มีคนใหม่นะคือเปิ้ลไม่ได้เห็น energy ของการที่คุณจะมีคนใหม่เลยคุณอยู่กับตัวเองค่ะเพราะคุณยังคุณยังรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วคุณยังรอเขาอยู่เพราะว่ามันขึ้นมาใบแรกคือ judgment ถูกปะคุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่แหละแล้วคุณก็ ไม่ได้สามารถคิดว่าจะมีใครมาแทนเขาได้อะไรเงี้ย คุณก็เลยใช้ชีวิตของคุณคนเดียว แบบ ไม่ได้คิดว่าจะมีแฟนใหม่ ไม่ได้คิดว่าจะมีคนรักใหม่ ไม่คิดว่าจะเอาใจไปให้ใครอะไรเงี้ย แล้วก็คุณใช้ชีวิต พอเขากลับมาพูดคุยกับคุณเท่านั้นแหละ คุณก็เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นแบบ สับสนแล้วว่ามันคืออะไรนู่นนี่นั่น คือฟุ้งอะ ใช้คำว่าฟุ้งเลย แล้วก็คิดวนไปวนมาวนไปวนมา แต่ไม่ถามเขานะ ว่าเออ มาทักคืออะไร มันเหมือนต่างคนต่างปักหนักเห็นป่ะ เขามาคุยกับคุณอะ เขาก็แบบ ไม่บอกว่าคิดถึงหรือว่ากลับมาเพื่ออะไร มาแค่มากดไลค์หรือมาแบบมาเม้นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่มันดูเป็นทางการมากๆหน่อยเนาะ แต่จากที่มันหายไปเลยไง คุณก็เลยมีความนอยว่าเฮ้ย แล้ว แล้วเพราะว่าใจเรายังมีเขาอยู่ด้วยนึกออกปะ มันก็เลยทำให้เราเหมือน มันเหมือนแบบดีใจอะ คือแบบเออฉันรอคอยมาตั้งนานในที่สุดเธอก็ทักกลับมาหรืออะไรเงี้ย ถึงแม้มันจะเป็นการทักแบบที่จริงๆคือถ้าคนอื่นมองอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยมากนึกออกปะ แค่กดไลค์ แค่ดูสตอรี่ แค่อะไร แต่ใจคุณมันฟูมาก คุณแบบว่ากลับไปนับหนึ่งเลยอะ นับศูนย์ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยอะไรเงี้ย อืม ว้าว The Tower สิบเหรียญ คิงถือมา เฮ้ย เขาจะลุก The Tower แบบที่คุณไม่ตั้งตัวเลยนะ เพราะรู้สึกว่าเขาจะแบบเข้ามา เข้ามาคุยกับคุณแบบที่คุณไม่ตั้งตัวเลยอะ เออ คือแบบไม่รอแล้ว มันเหมือนกับว่า คือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อมนะ เขาอาจจะยังมีอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตเขานะ ซึ่งไม่รู้ว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่เขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว พอคุณนอยในระหว่างที่คุณนอยนี่แหละ เขาจะทักมา แล้วก็แบบพูดคุยกับคุณ ว่าแบบเออแบบอยากพัฒนานู่นนี่นั่นอะไรให้คุณงง คุณแบบจะช็อกเลยอะ เพราะว่าไพ่ The Tower มันเป็นอะไรที่รวดเร็วกระทันหัน คุณไม่ทันตั้งตัวใช่ปะ ก่อนหน้านี้พลังงานคือมันนิ่งก็คือนิ่งขาดจากกันไปเลย อยู่ๆก็ติดต่อกลับมา พอติดต่อกลับมาเสร็จปุ๊บ พอคุณเริ่มแบบ เฮ้ย คืออะไรวะ คืออะไรยังไงปุ๊บ เขาก็ลุกต่อ ไม่ทันให้คุณหายใจเลยค่ะ ว่าแบบ เออ เนี่ยแบบ อยากคุยอยากเจออะไรเงี้ย เพราะเป็นคิงถือไม้เนาะ คือแบบลุกเข้ามาแบบจริงจังมากเลยอะ คือ energy เขาคือแบบต้องการความชัดเจนกับคุณมาก แล้วมีไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ของครอบครัวนะ แต่เปิ้ลไม่รู้นะ พลังงานมันยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าเขาไปเลิกกับคนของเขาหรือยัง อะ มาดูกันต่อค่ะ แล้วคุณจะทำยังไงคะ พอเขาลุกเข้ามาแบบ เข้ามาคุย เข้ามาแบบ เหมือนมาจริงจังกับคุณมากเลยอะไรเงี้ย แล้วคุณจะยังไงต่อ มา นี่กี่ใบแล้วเนี่ย สี่ใบ อะ รอบสุดท้าย คิงถือถ้วยคุณจะดีใจมากเลย เออ สิบไม้ เก้าถ้วย นี่ไง ดีใจมาก ดีใจมากที่เขากลับมาอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเฮ้ย ในที่สุดเขาก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันยังมีอะไรค้างในใจคุณไหม เป็นคิดว่ามันยังมีนะ คือคุณอาจจะยังไม่ได้กล้าถามว่าที่ผ่านมามันคืออะไร หายไปไหน นู่นนี่นั่น คือคุณอะจะอุ้มไว้ หมายถึงว่าคุณจะไม่กล้าถาม แล้วคุณก็จะเหมือนแบบ อ่ะ โอเค ฉันจะตักตวงช่วงเวลาแห่งความสุขอันนี้เอาไว้ เนาะเพราะมี King ถือถ้วยแล้วมีเก้าถ้วยคือคุณก็รู้สึก happy ลันลาแหละถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เป็นสิบถ้วยเนาะแต่คุณก็มีความสุขเพราะรู้สึกว่าการกลับมาของเขาในครั้งเนี้ย มันยังไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเออแต่งงานลงเอยเป็นครอบครัวกันหรอกแต่ว่ามันจะมีการพัฒนานึกออกปะคือเขาจะชัดเจนมากขึ้นเพราะมันมีความเข้ามาแล้วก็มีความจริงจังมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นที่ทำให้คุณจับต้องได้คุณก็เลยมีความสุขแล้วรู้สึกว่าเออเขารักคุณอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่โอเคปัญหาเก่ามันยังอยู่นะปัญหาอะไรที่มันยังติดค้างในใจคุณที่คุณไม่รู้อะว่าเออเขาเคลียร์กับแฟนเขาหรือยังเขาเลิกแล้วหรอหรือว่าเอออะไรยังไงคือคุณอาจจะยังไม่กล้าถามเขานะตอนนี้เนอะแต่ว่าคุณพยายามจะเหมือนตักตวงความสุขที่มี ให้มากที่สุดในช่วงเวลานี้เนอะซึ่งคุณเป็นเก้าถ้วยไงแต่เวลาผ่านไปมันอาจจะค่อยๆเติมเต็มและกลายเป็นสิบถ้วยจนลงเอยกันได้ในที่สุดก็เป็นไปได้เนาะ The World สี่ดาบ Queen ถือไม้ King ถือไม้แล้วก็ Queen ถือไม้ คือเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่อะแน่นอนอะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เขาต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาในความสัมพันธ์ให้ได้แต่มันเป็นไพ่สี่ดาบค่ะซึ่งมันคิดว่าคือปัญหาเก่าๆเขาก็จะไม่พูดถึงอย่างที่บอกพอเขากลับมารอบเนี้ย มันเลยทำให้ถามว่ามันยังมีอะไรในใจที่ติดค้างกันอยู่ไหมว่ารู้สึกว่ามันยังมีความอะไรที่มันติดค้างกันอยู่นะคือคุณก็ไม่กล้าถามเขาเขาก็เหมือนจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าสี่ดาบหมายความว่าไอตอนที่เราหยุดเบรกแล้วไม่ได้คุยกันไปหรือว่าไม่ได้พูดอะไรกันเลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเขาไปทำอะไรเขาเลิกกับแฟนหรือยังคือเขาอาจจะไม่ได้พูดเรื่องพวกนั้นเลยเนาะแบบไม่ได้เคลียร์ตัวเองชัดขนาดนั้นแต่ว่ากลับมามันจะเป็นแค่เรื่องของเราสองคนค่ะเป็น the world คุณเป็น the world ของเขานะคือคุณเขารู้สึกว่าเขารู้ตัวเลยอะว่าในระหว่างที่ไม่เจอคุณหรือไม่คุยกับคุณอะเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนแล้วคือคุณคือคนที่ใช่มากที่สุดนะเพราะว่ามันมี King King ไม้คู่กับ Queen ไม้ขึ้นมาเห็นปะแล้วมี the world ขึ้นมาคือเขารู้สึกเลยว่าคุณคือคู่ของเขาคือไม่มีใครที่จะเข้ากับเขาได้ดีเท่าคุณอีกแล้วอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยกลับมานะอืมแล้วก็เนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แปลว่าการที่เขากลับมาคุณจะไม่มีทางปฏิเสธได้เลยค่ะว่าแบบเออไม่เอาฉันจะไปเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณรักเขาและตัวคุณเองก็รักเขาอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถทำได้ Magician คือเขาจะกลับมาจัดการทุกอย่างให้เป็นไปในตามที่เขาต้องการ อืมเพราะว่า Magician เป็นคนเก่งอยู่แล้วเนอะเออเขาจะรู้วิธีการจัดการคุณยังไงให้คุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์นี้เดินหน้า เนอะอันนี้เป็น energy ประมาณนี้แต่เปิ้ลยังสงสัยอยู่ ว่าแล้วเขาเคลียร์กับคนของเขาหรือยังคะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไพ่ถามให้เนอะถ้าเกิดว่าในเคสนี้เป็นเรื่องของคุณจริงๆนะแล้วไปเจอว่าเขาแบบก่อนหน้านี้ตอนแรกที่คุณพยายามตัดใจจากเขาเพราะเขามีแฟนมีคู่แล้วเนี่ยเขาจบหรือยังคะตอนที่กลับมาหาคุณเนี่ยเขาจบหรือยังขอดูหน่อยนะเขาจบไหม ห้าเหรียญ เก้าดาบ หกถ้วย จบแล้วนะ Page of Coin โอเค เปิ้ลคิดว่าเขาจบแล้วเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านี้พอเขาจบเสร็จมันจะมีช่วงที่เขาเหมือนแบบ เออ อยากอยู่คนเดียวก่อน ห้าเหรียญคือแบบ เออ กลัวความรัก รู้สึกว่า เออ แบบมันไม่ไหว แบบไม่เอาแล้วความสัมพันธ์ คือการพักเบรกของคุณไป เปิ้ลถึงบอกว่ามันน่าจะนานระดับนึง มันไม่ใช่แป๊บเดียว มันไม่ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์นะ มันเป็นหลายๆเดือน นึกออกปะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ คือเปิ้ลคิดว่าเขาอะเหมือนผิดหวัง แล้วก็เลิกลาอะไรกันไป แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกอะไรกันแล้วกับคนคนนั้นนะ แล้วมันก็เป็นช่วงที่เขาต้องไป move on ห้าเหรียญเนี่ยคือการที่เขาเจ็บปวดนู่นนี่นั่น แล้วไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเขาอะคิดถึงคุณตลอดเวลาจนเขาก็งงตัวเองว่าจริงๆเขาไม่ได้พร้อมนะ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นึกออกปะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ คือมันในใจมันเหมือนแบบว่ากลัวที่จะเริ่มต้นกลัวมันจะเป็นเหมือนเดิมอีก กลัวคุณจะเป็นเหมือนอีรอบเดิมทำให้เขาผิดหวังเสียใจอีก แต่เขาก็รักคุณ มันมีความคิดถึงอะไรเงี้ยวนๆแบบเออเราจะทลายความแบบเออมันจริงๆเราไม่พร้อมไหม แต่เราก็คิดถึงหรือว่าเราพร้อมจะเริ่ม คือมันมีความสับสน เพราะฉะนั้นการกลับมาของเขาอะมันก็เลยเหมือนกับว่า มันยังมีอะไรที่ไม่ได้พูดกันตรงๆนะ แต่ว่าถามว่าเขากลับเข้ามามีความชัดเจนไหม เปิ้ลก็รู้สึกว่าเขามีความชัดเจน และกับคนเก่าเนี่ยเปิ้ลคิดเลยนะว่ามันจบไปแล้ว อืม แต่ว่าไอ้ตอนเนี้ยที่เขากลับเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดนิดนึงคือเขาอาจจะเหมือนเหมือนเป็นคนที่มีความกล้าๆกลัวๆค่ะ คือก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นิดนึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกลัวเจ็บ เขาก็จะเหมือนถอยไปนิดนึง อะไรแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย เป็นไปได้เนาะ คือ คือมันมีความคิดเยอะคิดมากอยู่ในความสัมพันธ์ อย่างที่บอกอะ มันเป็นไปได้ว่าคนเก่าทำเขาไว้เยอะ เขากลัวเจ็บเหมือนเดิม หรือว่าเขากลัวความสัมพันธ์นี้จะไปไม่รอด อะไรอย่างเงี้ย ใดๆก็ตามที่มันเป็นความกังวลของเขาเนาะ มันเลยทำให้ เขาแตะเบรก เดินหน้าแตะเบรก เดินหน้าแตะเบรก อะไรแบบนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ หวังว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่ดี อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์กับคนของเขาแล้วอะ เปิ้ลก็คิดว่าโอเคนะ คุณสามารถ เดินหน้าความสัมพันธ์นี้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องตะขิดตะขวงใจเนาะ แต่ว่ามันอาจจะพัฒนาได้ช้า อย่างที่บอกพอมันเป็นเก้าถ้วย มันจะไปถึงสิบถ้วย มันยากลำบาก มันเป็นสิบไม้ สำหรับคุณ คุณรู้สึกว่ามันยากลำบาก เพราะว่าเปิ้ลคิดว่าเขา มีแผลเนอะ มันเหมือนเวลาเราไปรักกับคนที่เขามีแผลมากๆอะ มันก็ มันเหมือนเร็วไม่ได้ ใช้คำนี้แล้วกันเนอะ เราก็ต้องค่อยๆ แต่ว่าคุณจะรู้ว่าเขารักคุณ คือมันมีความรักอยู่ตรงนั้น แต่มันก็มีความกลัวด้วย สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือคุณต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นค่ะ ว่าคุณรักเขาจริงๆ เท่านั้นเอง และความสัมพันธ์ของคุณจะไปต่อได้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับ Energy วันนี้ หวังว่าจะชอบกันตรงกับใครบ้างไหมเอ่ย ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และพบกันใหม่วันพระหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ